สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่พี่น้องๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมทางช่อง ไอดินถิ่นบ้านเฮาด้วยครับ ก็ถือว่าสวัสดีปีใหม่นะไปเลยนะครับ มาเบิ่งงานซ่อมครับพี่นี่พี่น้องครับวันนี้นะครับเป็นงานซ่อม อ่า ท่อประปานะครับของสำนักงานประปาเทศบาลเมือง โคราชนะครับผม วันนี้ก็ได้เจาะ หา เปิดท่อหน่อยนะครับเนาะ เป็น ท่อแตกนะครับท่อน้ำประปา เทศบาลเมืองโคราช ขอทออยู่ใกล้ๆนะครับขอทออยู่ใกล้ ประมาณ สองเมตรห้าสิบนะครับ ท่อสีแตกนะครับ เป็นแมคโครลอยย่างครับแมคโครหน่อย
เออกูแม่นนะ กูแม่นว่ะ
เปลี่ยนถอดถอดน็อตออกกับเปลี่ยนท่อใหม่ซื่อนี่ครับ เป็นท่อประมาณสิบสองนิ้วนะครับ พี่น้องครับน่าจะประมาณสิบสองนิ้วนะครับ ช่างก็เชี่ยวชาญนะครับ น้ำท่วมมองไม่เห็นนะครับงมงมก็ยังเอามืองมงมเอายังขันน็อตได้อยู่ครับ ช่างก็เชี่ยวชาญอยู่
อ๋อกูปิดน้ำไว้ก่อนบ่
อาจจะปิดแล้วอาจจะปิดแล้วน้ำมันค้างท่ออยู่มั้ง
รอมึง
อืม เอาไปแทรกเตอร์แมคโครหน่อยครับ คลายน็อตนะครับหมุนน็อตนะครับหมุนน็อตคลายน็อต เพื่อที่สอดตัวแตกออกนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าจะเปลี่ยนแบบไหนนะครับ ตัวนี้จะเปลี่ยน เป็นใส่ ปากตักนะครับ เปลี่ยนเครื่องมือนะครับ เปลี่ยนเครื่องมือในการทำงานนะครับ ตัวนั้นขุด พวก สกัดหินนะครับ สกัดปูนออกมาแล้วนะครับผม ก็ ต่อไปขั้นตอนก็เป็นการในการเปลี่ยนท่อนะครับ เปลี่ยนท่อก็ ต้องใช้ตัวนี้นะครับ ต้องใช้ตัวนี้ครับ โอ้ตัวล็อกง่ายๆเลยเนาะหาหาเก็บเอาพอหม้องไหนเก็บเอาตัวนั้นใส่เนาะ
ข้อต่อดีแล้ว โอ้ข้อยิ่งแตก
โอ้ท่านผู้ชมหลายแห่งครับมื้อนี้อยู่หน้าร้านนะครับอยู่หน้าร้านนะครับ ท่านผู้ชมมาให้กำลังใจหลายแห่งครับ เออท่านผู้ชมมาให้กำลังใจ จักมันแตกจังไหนด้วยกันครับบ่ฮู้คือกัน ฮู้แต่ว่าน้ำมันออก <laughs> น้ำ พอเปลี่ยนอุปกรณ์แล้วก็มาเบิ่งกันครับพี่น้องครับ การ น็อตสี่ตัวนี่ครับ มันก็อาจสิหมุนยากแน่ครับ เหล็กอยู่ในน้ำครับ โอ้วุ่นวายกูกับวุ่นวายกับยูทูบเบอร์แห้งเอาถอยแล้วถอย วันนี้ก็ ฮะ อยู่หน้าร้านครับมื้อนี้ ก็ มีอุปสรรคนิดหน่อยนะครับกับงานบริการนะครับผมออกก็อาจจะออกไปส่งลูกค้าช้านิดนึงนะครับ เดินเหมือนกันพี่น้องครับผมก็บอกเคยเห็นด้วยกันนะครับ ในตัวล็อกก็จะมี ปลั๊กเก็นนะครับ ที่เห็นเห็นนะครับ มีแผ่นปลั๊กเก็นกันรั่วนะครับ หืม
โทษโทษนะ
เนี่ยออกเป็นท่อนไผ่ท่อนมาแล้วครับ มาแล้วครับ อะไรมาแล้วครับ
ขอเสียบไฟสักหน่อยเลยครับ
เอาเลยครับ เอาเลยครับ
เฮ้ยโอ้โหแสดงว่าประตูน้ำตัวนี้ทีเด็ดเลยว่ะ
พิษตัวนู่นใช่ไหม
ที่สาธิตดิ
สาธิตเนี่ย
มันมีตัดตอนอยู่
สาธิตซ้าย
อ๋อ
สาธิตซ้ายกลับไปนะ
เออ
เด้รถแรงดันลงไหม
ช่างใหญ่ต้องไป ดูนรก
นะ เออรถแรงดันลงไหม
ต้องเอานั่นมาใส่เขาเดี๋ยวช่างใหญ่เอ้ย
อะไร
ทุบแดด
ไม่ดีจริงๆมันเหลือทุบหมดแล้วหมดหมดแล้ว
พอไหมล่ะมันจะ
เอาหินน่ะลงช่องนี้เด้อ
รถเขาจะต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงเอาถังแก๊ส
สักรอบนึงได้ดอกเดี๋ยวจะเบิกน้ำมันให้ยักสิบแปดลิตร
อ๋อดีทุกอย่างมาก
แล้วแต่
ลงหมดแล้วค่อยขาดค่อยวิ่งมาเติม แล้วขาดแล้วค่อยวิ่งมาเติมเอาลงไปหมดรถทุบมุนหมดแล้ว
เปลี่ยนตัวนี้ใหม่เลยเดี๋ยวครับเปลี่ยนนี่ใหม่
เอา
ครับ
อ๋อ
ขึ้นรถเลย โซ่ยก อย่างคนยกเนี่ย มายืนฝอยฝอยไปวะ
พร้อมยกแล้วครับพี่น้องครับรวดเร็วทันใจครับเทศบาลนครราชสีมาครับพี่น้องครับ เหตุงานเป็น ทีมนะครับ จุดหนึ่ง ลื้อนะครับอีกจุดหนึ่งไปเอาอะไรครับ
อุ้ย แหมเราเดินเสิร์ฟเลยนะ
ดูการยกครับ
มือวางมือ
คุณออกไปนู่นจะไรไม่ต้องมาที่สายน้อง เอา ยืนหน้าไป ค่อยๆเด้อเดี๋ยวปากงับ นัดรถรถรถไปมาไปหา อ่ะ มือออกมือออก ไปเปลี่ยนรถ เบาเบาพี่เด่นเบา
เดี๋ยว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 
ได้ไปด้วยเลื่อนไปด้วย
นี่มันจะภาพเก่า เดี๋ยวอยู่นี่ไม่ออกแล้วนะ เอ็มเอ็มถอดนายกก่อนเอ็ม
ยกทอเส้นอะไรนะครับ ขึ้นมาตัดนะครับ มาตัด
คุณต้องแบ่ง อะไรนะ อะไรนะเดี๋ยวเขาว่าอะไร
ดูความหนาของทอพี่น้องครับ ความหนาของทอ โอ้อย่างหนาครับ หนาๆแบบนี้มันก็แตกได้เนาะ
เดี๋ยวหมุนได้ไหม
อย่างหนาครับพี่น้องครับ มาเช็คหาแผลแตกครับพี่น้องครับ อ๋อ นี่เห็นไหม โอ้น่าจะน้ำหนักมันกดนะ
น้ำหนักมันกดตรงนี้
เออ
พอเริ่มแตกตรงนี้ พอไอ้ดินมันไม่มีอะไร ไปดันแล้ว
อืม
ตอนนี้แรงดันมันก็ดันบีออกมาอีก
อืม เนี่ยโฉมหน้า ของผู้แจ้งแจ้งเหตุนะครับ ผู้แจ้งเหตุ
วางมันวางแค่นี้
เจออาการรั่วนะครับพี่น้องครับ
เฮ้ยมันต้องบอกที่ไม่นะ
ซอยกันนะครับเนาะ
เป็นของฝานะ
เนี่ย ตัดแต่งให้มันได้ฉากนะครับ ดูความหนาของท่อครับพี่น้องครับท่อหนาหนานะครับ เป็นงาน ซ่อมนะครับของสำนัก สำนักการประปา นครราชสีมาครับพี่น้องครับเทศบาลนครราชสีมา รวดเร็วทันใจนะครับนะพอแจ้งไป พอแจ้งไปปุ๊บนะครับไม่กี่นาทีครับ มาถึงเลยครับ ถึงกันลื้อนะครับพอจะลื้อแล้วก็ ทำการเปลี่ยนครับใช้เวลาไม่นานครับ การทำงานของสำนักงานเทศบาล นครราชสีมาด้วยครับพี่น้องครับ
ไปเลยอยู่นั่นน่ะ ถุงอ่ะ พอดีเลยเปล่า
ตรงนี้ก็สกัดไอ้พื้น ฝาท่อระบายน้ำตัวนี้ออกนะครับเพราะว่ามันเป็น รอย กดนะครับกดท่อแตกนะครับ สาเหตุที่ท่อมันแตกเพราะว่า น้ำหนักนะครับ รถ วิ่งขึ้นวิ่งลงรถเหยียบนะครับมันก็ กดท่อนะครับกดท่อ กดท่อน้ำไปพบกับ เหลี่ยมปูนนะครับเหลี่ยมปูน เหลี่ยมฝาท่อ พอมันกดกับปูนตัวนี้นะครับ สาเหตุที่มันแตกนะครับ
ไม่ตัดออกเลยคนเก่า
ตัดมัน ลวด มันลบเข้าไปอยู่แล้ว
มันยาว
นะ
ก็จะจัดการอยู่เนี่ย
โทรไปก็
ต้องดูเดี๋ยวดูวางก่อนก็วางก่อนเอา
โอ้ออกก็เขาออกแบบมาแบบง่ายๆเนาะต่อแบบง่ายๆเนาะ เอาลงแล้วครับพี่น้องครับลงแล้วเนาะ
ได้ได้ได้ ได้แล้วเดี๋ยว ได้แล้วครับ มีความเล่นไกลเลย น็อตให้ได้ก่อนน็อตอ่ะดันน็อตให้มันได้ตัวล่างจะขันยากนะ
โอ้ถือว่า
นี้ขันนี่ขันยังไง
เปลี่ยนแบบ ง่ายๆเนาะพี่น้องครับ
ได้
มันออกแบบมาแบบง่ายๆนะครับ
ได้ได้
คล่องแคล่วว่องไว ครับ สำหรับงาน สำนัก การประปาเทศบาลโคราชนะครับพี่น้องครับ เก็บงานไวนะครับนะ ที่บริษัทแจ้งข่าวไปนะครับเพราะว่ามันแตกอยู่หน้าบริษัทนะครับ แจ้งข่าวไปแป๊บเดียวนะครับก็มา ลื้อเลยพี่น้องครับลื้อถอด ท่อตัวที่แตกออกนะครับ อันนี้ก็ใส่เข้าไปใหม่แล้วครับพี่น้องครับขันน็อต ก็ถือว่า เรียบร้อยนะครับ ก็ขอชื่นชมนะครับ สำนักการประปาเทศบาล โคราชนะครับ เหตุงานได้คล่องแคล่วว่องไวนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับ มาให้กำลังใจไอดินถิ่นบ้านเฮาครับพี่น้องครับ ขอกำลังใจจากการกดไลค์กดติดตามไปน้ำเลยนะครับพี่น้องครับ
อยากให้วางเลยเหมือนเดิมสองข้อที่แก
สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ